ไอ้ด่านขับรถไม่มีอีกแล้วเนาะ
หืม
อืม
ไอ้ด่านขับรถยิงอะ
อืม
ไอ้โบ๊ทฆ่า20 กว่าตัวไอ้สัส ไอ้คนยิงอะสนุกไอ้คนขับแม่ง กดดันที่ผายคือ
อืม
อยู่นั่นแหละไอ้ห่า
เขาเรียกอะ
ไปไปไป
เขาเรียก
ก้าวเกียร์ผิดเกียร์ถูกอะเล่นว่าอะไร
ลิงอะไรวะอันนี้
ไอ้วนเกาะมารอบเดียวนะวนเนาะปูเลย
ข้างหลังตีหนึ่ง
ตามมา
ตีหนึ่งอะ
อย่าไปหยอง
เสียววอ
ถึงก่อนเว้ยกูถึงก่อนเว้ย
เห็นเสื้อพี่มันก็ไม่กล้าแล้ว ดูดิดูไอ้เคียนี่มันทำดิโคตรเคีย
อ้าวไปแล้ว
มึงฆ่ากูเลยไหมไอ้บด
ฉันไปแล้ว
เอา
อ้าวแล่นไกล
นะ อ้าวกูมือวิ่งกลับ
มึงฆ่ากูจะได้เหรอ
คนอื่นเขาเลือดไม่ลดมีคนเดียว
เออโดนสะกิดต้นตลอด
พากูไม่ให้ไฟดูดเฉย
โอ้ย
แต่กูจะงอนออกเกมแม่งเลยเนี่ย
แล้ววันนั้นที่แข่งกันนะพี่แชมป์มาทางนี้แหละ ฟาร์มจากฝั่งเนี้ยไปแชมป์ว่าแล้วมันต้องมีคนโหนสลิงมาเกาะ
เออ
พอวิ่งไปปุ๊บเจอจริงด้วย
แชมป์ของโปรดมึงอยู่เนี่ย
อะไรลูกซอง
สองกระบอกเลยยิงกันเล่นไหม
เล่นดิ
เราจะใช้กระบอกไหนดีวะ
เอาหยิบมาก็ได้พี่แชมป์เอา MP40 ให้เนี่ย
มีคนว่ะตรงเนี้ย
วงบีบตรงเกาะพอดี
มีคนเหรอ
ใช่
แชมป์รีบมา
แชมป์อยู่ไหนวะ
ดาวสองละ
อยู่นี่บ้านสองชั้นเนี่ย
ดาวสามละ
ไวไปไหมลูกพี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้โม้นี่หว่าไอ้เหี้ย
ของจริงอะครับ
แล้วเปิดกูไรสัตว์ด้วยถ่วงเวลาอยู่ได้
ได้ยังไง